เขาออกพรรษานี้
แนงว่าดังๆกันเลยครับ
เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิพระภูมิเทวดาเทพพระอินทร์พระเอสวนตามมาระไซเทวดาเทวดตาตามตรงตามตามตรงธรรมตามตรงเชื่อวงดาวนี้นะและเทวดาวันใดเพียงและตัวตัวระดับตาติดตาพญานาคทั้งเก้าองค์ร้อยแปดองค์ทั้งเก้าองค์ขอพระราศีของท่านทุกองค์องค์พญาครุฑองค์พญามารท่านท้าวเทศวรรณพร้อมลูกชายและบริวารของท่านทุกพระองค์สาธุสาธุเมโสมาสีกาดวงตามาระไซมาเทเตตาตุตุตุสาธุองค์ขาวองค์ดำนาคราชสาธุสาธุวันนั้นเพียง
สาธุสาธุลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
เบิกโชคเบิกลาภ เบิกโชคเบิกลาภเบิกวิญญาณ
เปิดโชคเปิดลาภ ครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวจะ ทำความฝันพี่แนงเลยเนาะตรงนี้ก็ได้
ครับ
ฝันว่าไงพี่แนงที่ที่ผ่านมา
ก็ฝัน ว่าหลวง หลวงพ่อจันทร์เขามาเขามาบอกว่า เขาจะมาแก้กรรม
อืม
เขาว่าเขาเขาจะมาแก้กรรมก็เลยถามว่าหลวงพ่อจะมากี่กี่องค์
ครับ
เขาก็บอกว่าเขามา สองสามองค์เขาบอกเขาบอกมามาประมาณสองสามองค์แล้วมา
สองสามองค์
ครับมากี่มากี่วัน ก็ ก็บอกว่าเขาจะมาแก้กรรมเจ็ดวันเขาจะมาแก้กรรมเพราะว่าเขาต้องมาแก้กรรมที่นี่ก็บอก ก็ฝันว่าหลวงปู่จันทร์ก็จันทร์ก็เจ็ด
จันทร์ก็เจ็ดโอ
ครับแล้วก็
้
แก้ก็เก้าแก้
แกก็เก้า
แก้กรรมกรรมก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอ่ะ
ครับก็เลยตีว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ด
ครับ
แต่สองสามวันคืออะไร
ก็ ไม่รู้เหมือนกันท่านผมก็ไม่ไม่ได้ตีตรงนั้นผมตีแต่ว่า ผมมั่นใจว่า แต่ว่าในความฝันเห็นพระอยู่สององค์
ครับ
พระอยู่สององค์อีกองค์หนึ่งจะมาหลวงปู่จันทร์เนี่ยคนคนเป็นพระเดินมาพูดแต่ว่าอีกองค์หนึ่งก็เขายืนมองอยู่ เขายืนมองอยู่ก็เห็นแต่พระสององค์ก็ ถ้าเป็นหลวงปู่จันทร์ก็ผมก็ตีว่าเจ็ด
อืม
ผมไม่ตีอันนี้ก็ผมก็ตีว่าเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าหรือว่า เจ็ดเก้าเจ็ดอะไรเงี้ย ผมจะตีเป็นอย่างเงี้ยผมจะซื้อแบบเนี้ย แล้วก็ฝันก็
อืม
วันนั้นก็ฝันฝัน ฝันว่าเนี่ยหินตรงนี้แหละ ว่าผมเห็นพระธุดงค์เดินเดินตามทางนั่นน่ะ
ตรงไหนตรง โอ้ตามทางมา
ครับตามทางเข้าน่ะเห็นพระธุดงค์เดินแต่เขาเดินจากนี่เดินไปนู่น
อืม อืม
เดินไปนู่นก็ไม่เดินไปนี่ก็เดินเดินลงจากเขาตรงนี้เดินตามทางแล้วมานี่
ครับ
มาตรงนี้ผมก็ เห็นพระนะก็เดินมาตรงนี้แหละ
ครับ
ก็เดินมาที่ผมก็ขึ้นดูเลขบนหินเนี่ย
บนหินนี้อืม
ครับ ผมขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นบนหินผมผมขึ้นตามต้นยางตรงนั้นขึ้นมาผมยืนอยู่ต้นยางตรงนั้นแล้วมองไปเห็นเลขอยู่บนหิน บนหินก็เห็นเป็นสี่หก
สี่หก
ครับ
โอ้ขึ้นขึ้นจากต้นยางนี่เลย
ครับผมขึ้นดูดูในต้นยาง
ดูจากต้นยางนี่โอ้แล้วก็มองมองมา
ขึ้น ครับแต่ว่าผมขึ้นไปดูแล้วมันไม่มีเลข หรือว่าเลข <laughs> นี่เลขนี่นี่
โอ้แต่ขึ้นไปดูข้างบนแล้วไม่มี
ครับแต่นี่นี่เลขนี่
เรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ถ้ามองไปเป็นเป็นเจ็ดไหม ว่าไหม เนี่ยเจ็ดเนี่ยเนี่ยอันนี้ตัวห้าเนี่ย
อืม
ห้าไหมเนี่ย
ห้าอยู่
หรือว่าเลขตรงนี้แต่ความแต่ในความฝันผมเห็นเลขอยู่ข้างบนนู่นเป็นสี่หก
เจ็ดห้า สี่หกแต่เห็นเห็นแดงแดงเลยบอกสี่หกเนี่ย
ครับ ครับเป็นเลขแต่ทีนี้ผมก็เรียกเรียกแม่บ้านบอกเนี่ยมาดูมุมมาเลขให้นี่เลขเลขลูกเอาเซตุปอยครับคือเจ้าเลขเลขลูกเซอร์เนี่ย
อืม อืม
เลขลูกเซอร์อืมไอ้นี่เต็งคือเจ้าทันบลูกเซอร์ยังจำยังติ้งเลขเบอร์จำติ้งเบอร์อย่างงี้ ก็มองเห็นเป็นสี่หกแต่ว่าขึ้น น่าจะเป็นถ้า อยู่บนหินก็ จะเป็นเลขบนหรือเปล่า
เลขบนอ๋อสี่หกจะเป็นเลขบน
ครับ ครับ
เก้าเจ็ดจะเป็นเลขล่าง
ครับ เก้าเจ็ดจะเป็นเลขล่างถ้าว่าสี่หกนั้นน่าจะเป็นบนถ้า
สี่หกอ๋อ บน อยู่บนหิน
ถ้าสามตัวผมก็ตีหินครับมันตีเป็นห้า
บนแต่หินนี่สามชั้นเนาะ
ครับ
สามบ่
ครับ หนึ่งสองสาม
อ๋อสามสามหก
ครับแต่ว่านี่ผมผมเพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกันมองไปมองไกลๆเหมือนเหมือนเลขห้ากับเลขเจ็ดเลย
อ๋อ
มองแค่ตรงนี้แหละ
มันเก้ากับเจ็ดเลย
ไม่เหมือนเจ็ดกับห้าเนี่ย
มันเจ็ดกับห้าเลย
ใช่ไหมเหมือนไหมเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยเนี่ยเลขเจ็ดมาเนี่ยอันนี้เลขเจ็ดแล้วเนี่ยแต่ตัวนี้เลขห้าเนี่ย เนี่ยมาวางตรงเนี้ย
อืม
เหมือนไหม
เหมือนอยู่
<laughs> เหมือนไหม
เหมือนเหมือน
อันนี้เหมือนมองไปแต่ว่าตามความฝันมันเป็นสี่หกอยู่ข้างบน
แต่แต่ความฝันนี่ไปเห็นสี่หก
ครับอยู่ข้างบน
แต่แต่ถ้าอยู่ข้างบน
แต่ผมมองนี่เพิ่งผมเพิ่งเพิ่งมองไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นเห็นเป็นเจ็ดเนี่ยเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับมองไกลๆนี่มองไปเอ้าเลขเจ็ดกับเลขห้า
สะดุดเฉยๆแต่ไม่เห็น
สะดุดสะดุดสะดุดตาใช่
เพิ่งมาเห็น
ผมเห็นสะดุดตาว่าหินมันแตก้
โอ
มันแตกมาเหมือนเหมือนเลขเจ็ดกับห้าอะไรเนี่ยแต่ว่าผมถ้าถ้าเห็นเลขอยู่ข้างบนบนหินผมเห็นผมตีว่าห้า แล้วก็ห้าห้าสี่หกอะไรเงี้ย
ห้าสี่หก
ครับถ้าไม่ห้าก็จะเป็นพระพระเดินเดินพระพระเดินเป็นแถวยาวก็ตีเป็นหนึ่งก็ได้ เห็นหลายองค์หลายองค์มากก็เดินมาจากนู้นก็เดินมาผมก็ผมก็ยืนมองอยู่อยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
ยืนมองพระก็เดินเดินเขาก็สะพายบาตรสะพายกาสะพายอะไรสะพาย ไอ้กดสะพายอะไรเดินเป็นแถวก็มีพระองค์หนึ่งนะก็เดินมาก็เดินมาเนี่ยผมก็เลยมาดูผมก็ขึ้นขึ้นดูกับต้นยางเนี่ยขึ้นไปอยู่บนง่ามตรงนั้นมองไปเห็นเลขอยู่ข้างบน
อ๋อ เลขอยู่ข้างบน
ครับก็
มองจากต้นยาง
ครับ
สี่หก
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 ครับ
สี่หกสาม หรือเพราะว่าหินมันสามชั้นเนาะ
ครับหินสามชั้นแต่ถ้า
หนึ่งสองสามอืม
ผมตีหินก็เป็นห้าไม่
เป็นห้า
ไม่ห้าก็ไม่ห้าก็หนึ่ง
เป็นห้ากับหนึ่งอ๋อ
ครับ ผมตี
ถ้าตี ถ้าเพียงตีตียังไงนะ
ถ้าผมตีเป็นหินก็ห้า
หินก็ห้า
ครับห้าสี่หก
ห้าสี่หกอ๋อ
ครับ ผมตีแบบนี้
ห้าสี่หก
ครับผมตีครับว่าในหินนะแต่แต่บางคนเขาก็ตีว่าพระพระเขาก็ตีเป็นบางคนก็ตีเป็นแปดแต่ผมไม่ตีแปดถ้าพระผมตีเป็นเจ็ด
โอ้พระกี่องค์นะที่มา
ไม่ได้นับแต่เยอะเพราะว่าแถว้ยาวเลย
เยอะโอ พระเดินเข้ามานี่เยอะมากอ๋อ
ครับในความฝัน นะนี่คือฝันฝันรอบหลังฝันหลัง
อ๋อ วันหลังอีกอ๋อ
ครับ ฝันวันหลังที่ว่าหลวงหลวงปู่จันทร์หลวงปู่จันทร์ก็มาบอกว่าหลวงพ่อจันทร์นะเขามาบอกว่า โยมอาตมาจะมาแก้กรรมนะทำไมมาแก้กรรมที่นี่เขาเจ็ดวัน ก็เลยไปไหว้ว่าหลวงพ่อมากี่กี่กี่องค์ บอกมาประมาณสองสามองค์แล้วจะมาจะมาแก้กรรมต้องมาแก้กรรมที่นี่ก็บอก
อืม
ก็ฝันนั่นก็ ฝันเช้าเลยล่ะ ฝันแล้วก็ตื่นมาก็เลยงวดนี้ก็ได้ได้เจ็ดเจ็ดเก้ากับสี่หก
เจ็ดเก้าสี่หก
ครับงวดนี้ งวดนี้ก็เน้นเน้นสี่เก้าไอ้สี่หกกับเจ็ดเก้า เน้นสุดเลย
สี่ เน้นสุดเลยสองตัวนี้เน้นเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าสี่หกนี่จะเน้นด้านบนอีก
เน้น ครับเน้นเพราะว่าเลขมันอยู่บนหิน
บนหิน
หินมันอยู่สูง
ครับ
ที่สูงก็ผมคิดว่ามันจะออกบนหรือเปล่าเจ็ดเก้าน่าจะเป็นล่าง
ครับ
มันก็ไม่แน่เสมอไปถ้ารู้อย่างนั้นก็รวย
เนาะ ครับก็ ฝันดีมากนะครับเนี่ย
ครับฝันฝันดีฝันฝันวันนี้ฝันดีฝันว่า
พี่แนง ฝันดีมาก
ฝันนั่นแหละฝันวันก่อนฝันว่า มีพระเขาเดินธุดงค์เดินผ่านมา ก็เดินผ่านแถวมาจากนู่นเลยผมก็นั่งนั่งอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่อยู่ประมาณนี้แหละผมไหว้เท่านั้นแหละแล้วก็มีพระองค์หนึ่งนะก็เดินเขาเดินมามาตรงนี้ก็เดินไปเขาเดินขึ้นไปตรงนี้ แล้วผมก็มา
โอ้พระเดินเดินขึ้นขึ้นบนนี้ด้วยบนหิน
มาองค์หนึ่งมันเดินตรงนี้ก็เดินไปซอกนี่แหละ
โอ้ ไปซ่อนในองค์หนึ่งอ๋อ
ครับครับ วันนั้นต้นกล้วยมันยังหักไม่เพิ่งหักมั้งต้นกล้วย
อ๋อแต่ตัวต้นต้นกล้วยยังอยู่อ๋อ
ครับต้นกล้วยยังยืนต้นผมก็วันนั้นผมขึ้นดูวันฝันมันก็ขึ้นไปดูก็ไม่เห็นเลขอะไรก็เพิ่งมาเนี่ยมาไหว้นี่แหละไหว้เสร็จก็มองไปเอ้ามันก็คล้ายกับคล้าย
แต่ขึ้นไปดูแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
ขึ้นไปดูเลยครับขึ้นขึ้นได้ขึ้น
ขึ้นง่ายบ่
ขึ้นง่ายอยู่
แต่ผมขึ้นไม่ได้แล้วทีนี้
ขึ้นได้ มีทางขึ้นอยู่
โอ้โหเดี๋ยวก็ดูหน่อยโอ้โห
ด้วย มันเป็นหินชั้นสามชั้นเฉยๆ
โอ้โห
ก็มันมีเหมือนบันไดขึ้นเลย
โอ้เหมือนอะไรขึ้นด้วยเนี่ยอืม
ครับมันบันไดขึ้นไปเลย แล้วบันไดขึ้นมาข้างบนนี่เลย
แต่ฝนตกลื่น
แต่ว่าถ้า มันหินมันมันฝนตกนี่มันจะลื่นๆไง
จะลื่นอ่ะงั้นก็ต้องลองดูอ่ะ อยากได้เลขก็ต้องลองดูเผื่อมีเลขจริงๆอ่ะ
แต่ว่าไม่มีเลขผมมันดูมันดูแล้วครั้งหนึ่ง
อันนี้คุณผู้ชมหินสามชั้นขออนุญาตเด้อลูกหลานขออนุญาตขึ้น
ขึ้นมาดู มาดูแล้วครั้งหนึ่งขึ้นมาดู ก็ไม่เห็น
ข้างๆนะเหมือนรูปพญานาคเนี่ยอยู่ด้านล่างนะ ไม่มีเลยบอก
ไม่มีเลยผมก็ขึ้น เอาขึ้นมาดูวันนั้นผมก็เดินมาดู
อาจจะขึ้นปะขึ้นแล้วลงได้บ่พี่แนงลงได้
ลงได้ ผมขึ้นมาดูวันนั้นผมขึ้นมาขึ้นมาสองสามครั้งแล้วขึ้นมาดู
อันนี้อะไรเนี่ย เห็นมันขึ้นเอง
หินหิน
คืออยู่งี้เลยเหรอ
ครับมันอยู่อยู่ตรงนี้แหละผมก็เลยมาตั้งเอาไว้
อุ้ยขออนุญาตเด้อ โอ้สวยมาก
มันก็อยู่อยู่นี่เลย ก่อนเขานอนอยู่ข้างบนตรงนี้ผมเลยเอาไปตั้งตรงนั้น ก็ มองลายมองอะไรก็ไม่เห็นมันมีเลขมันก็ลายหินลายหอยเดิน
นี่อะไรเนี่ย ใช่สี่หกป่ะเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> มองดูแต่เห็นเขียนอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเราเราเขียนเขียนอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอ้ยนี่อะไรเนี่ยพี่แนงเนี่ย
นี่แหละ
เท่านี่รอยอะไรเนี่ย
รอยหอยเดินมั้ง
โอ้หอยเดินทำไมเหมือน ลายเส้นหลวงปู่สวงตัวนี้
ครับ
โอ้แปลกเนาะอืม
ก็เห็นเนี่ย แต่มองไปตรงนี้มันจะเป็นแปดนะ
อื
นี่เป็นแปดตรงนี้ก็เป็นแปด
ม โอ้แต่ตรงนี้ใช่ไหม
หลุมๆ ครับเพราะหินเนี่ยหลุมๆเนี่ยเป็นแปด
เป็นหลุมเป็นหลุมโอ้แต่ว่าเห็นเห็นเขาเขียนไว้นี่
เป็นแปด ครับเขียนไว้ตรงนี้แหละ
ที่มองเห็นจากข้างบน
ครับแต่ว่าผมขึ้นขึ้นต้นยางตรงนั้นดูเพราะว่าเลขมันอยู่บนหินที่สูงนี่นะผมเลยคิดว่าเป็นเลขบนสี่หกนะ
โอ้ขึ้น โอ้
เห็นอยู่ตรงนี้แหละเห็นชัดมากเลยเห็นเห็นเลขเขาเขียนเขาเอาเมจิกนะมาเขียนไว้
อืม
ในในความฝันนะ
ครับ
ในความฝันเห็นว่าพระนะเขามาเขียนเอาไว้
พระหนึ่งองค์
ครับก็เดินมาเขามานั่งน่าจะเขามานั่งสมาธิตรงนี้แหละ น่าจะก็เดินเพราะว่า หลายองค์ก็เดินข้างล่างอีกองค์หนึ่งก็เดินมานี่แหละก็เดินถือไม้เท้าเดินมาก็ถือไม้เท้าเดิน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 มานี่
ครับ
ผมก็ เขามามามาหาตรงนี้แหละผมก็มามาขึ้นต้นยางผมไม่ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ผมปกตินะผมไม่เคยขึ้นต้นยางแต่ในความฝันผมขึ้นต้นยางตรงนั้นหันมามาเจอตรงเนี้ยเห็นเลขอยู่ผมก็เรียกเรียกแม่บ้าน
อ๋อ
เรียกมาดู เห็น แต่ผมก็ขึ้นมาดูว่าเลขอยู่ตรงไหนมัน ก็ไม่เห็น
แต่ความฝันเห็นชัดเจนมากสีแดงเลย
ครับในความฝันเห็นผมผมขึ้นมาสองสามครั้งนี่แหละขึ้นมาดูเลขเพราะตอนนี้เพราะว่าความฝันว่าชัดมากว่าเขาเขียนเลขให้
แต่ แต่ผมเห็นแล้ว
<laughs> เห็นเลขอะไรซื้อเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับแต่ละลายนี่เป็นเลขหมดเลยท่าน
สี่หก นี่เนี่ย
ครับ
นี่จะสี่เนี่ยนี่จะเป็นเลขหกหรือหกกับเก้าเนี่ย
ครับ
เนี่ย
แต่เห็นอยู่ตรงนี้แหละเลขนะครับในความฝัน
เนี่ยใช่แน่นอน
เขาเขียนว่าจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าผม
ต้องดูไกลๆ
ครับ พอในความฝันผมก็ขึ้นมาตรงนี้
โอ้โห ต้องดูด้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะดูโอ้
ผมก็ยังขึ้นมาดูว่า
อืม
เลขเขาเขียนเขียนไว้ตรงไหนในหินและเขียนอยู่ตรงไหน
แต่มองด้วยตาเปล่าเหมือนกับเลขสี่หกเลยนะเนี่ยสี่หกหรือสี่เก้าเนี่ยอย่างนี้เลยนะ
ครับเนี่ย ครับนี่แหละ
และอันนี้ก็น่าจะเป็นเก้า
ครับ
ทำไม
นี่เป็นสี
นั่นสี่เนี่ย
ดำ
โอ้ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ๆครับ
เนี่ย คุณผู้ชมนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยคือสี่เลยเนาะ
ครับ
เนี่ยสี่เลยอ๋อ
ผมก็ขึ้น
อันนี้คือเก้าเลยเนาะ
ขึ้นมาดู
โอ้
หลายรอบแล้ว
หาจน
หาแต่ไม่ได้ไม่ได้โทรศัพท์มาส่องดูผมก็มาหาด้วยตาเปล่ามันมาหาเดิน
อืม ยังไงก็ไม่เห็น
ก็ไม่เห็น
แต่นี่ใช่แน่นอนใช่ไหม
ครับ
พี่แดงสี่หกแล้วเนาะเนี่ย
ครับแต่ว่า
โอ้สี่เก้าสี่เก้า
ครับแต่ในความฝันเห็นสี่หกสี่หกชัดมากเลยเขียนไว้ตรงนี้แหละ
แต่แต่ถ้ามองจากนั้นอันนี้น่าจะเป็นหก
ครับ
หกกลับหัว
หก
อืม
อันนี้ก็เป็นหกกันนี่อันนี้อันนี้
เป็นหกมั้ยโอ้หกเหมือนกันเออใช่
นี่ หกแล้วก็เลขสี่
เลขสี่เลยเนี่ยสี่ชัดด้วย
ครับ เลขสี่
สี่ใหญ่ด้วยโอ้
เลขสี่
ตามความฝันเลยตัวนี้
ครับ ฝันชัดมากเลย ฝันสี่หกอ่ะสี่หกกับกับเก้าเจ็ดอ่ะได้งวดนี้ได้ได้สองเลขเก้าเจ็ดชัดมากเลย
ชัดมากเลย
ตั้งแต่ฝันว่าเขามาเขียนคูณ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 ให้นั่นแหละก็รอบหลังก็มาฝัน
โอ้ตอนฝันรอบแรกคือ
ฝันว่าเขามาเขียนเลขเก้าอ่ะคูณคูณเก้าคูณเจ็ดเจ็ดคูณเก้าอะไรเงี้ยคูณเขียนเขียนคูณคูณคูณไว้นั้นก็
ครับ เขียน
ทีนี้ก็หลังจากนั้นทีนี้ก็หลังจากนั้น สามสี่วัน ก็มาฝัน
ครับ
ฝันก็เลยบอกโอ้ชัวร์แล้วล่ะก็ให้แม่บ้านซื้อซื้อเลยบอกไม่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อเยอะหรอกซื้อ เจ็ดเก้ากับสี่หกนั่นน่ะหกสี่สี่หก
สองตัวแค่นั้น
ครับ ก็เลยว่าถ้าเลขอยู่อยู่บนหินก็ตีว่าห้า เพราะเลขมันอยู่สูง แต่ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะผมผมชอบถ้าผมชอบผมชอบแปดเจ็ดเก้า งวดนี้
อืม
ผมชอบแปดเจ็ดเก้า
ครับ
ผมก็ซื้อสามตัวสองตัวผมก็ตัด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ผมซื้อ แต่สามตัวผมก็
โอ
ผม้ซื้อสามตัวผมซื้อ เจ็ดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า งวดนี้
ครับ
ซื้อแล้วซื้อเลขลอตเตอรี่รางวัลไอ้ที่หนึ่งไปแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปแล้วหยิบเอาดึงเอาไปแล้ว
อืม
ดึงดึงแปดเจ็ดเก้ากับเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็ ห้าห้าสี่หก
ห้าสี่หก
ครับ แล้วก็หก
โอ้เบเบเบนี้ต้องตีเป็น ห้าสี่หกป่ะพี่แนง
มันว่าเลขบนหินนะตามความฝันผมก็ตีเป็นห้าแต่ว่า
เป็นห้า
สองตัวผมก็ตีเป็นสี่หกเฉยๆ
สี่หกเฉยๆอ๋อ
สี่หกผมก็ดึงไว้แล้วนะดึงสี่หกไว้ อย่างละสองใบอย่างละใบแล้วสี่หกแล้วก็ กับ เจ็ดเก้า
โอ้แต่หินเนี่ยสวยงามมากเลยเนาะ
ครับ
นั่งสมาธิสบายลม
ครับตรงนี้ตรงนี้สวยมากตรงนี้
เย็นเลยเนี่ย โอ้สวยมากจริงๆนะเนี่ย
ถ้าจริงๆถ้าหน้าแรงอ่ะมองไปมองไปตรงนี้มันจะเป็นเห็นเห็นเขื่อนเลย เห็นหมู่บ้านบ้านสเปรย์อยู่นี่
โอ้เห็นหมดเลยบ้านแสบไป
บ้านสเปรย์อยู่นี่ ครับตรงนี้ก็เป็นช่องสงัน
ช่องสงามตัวนี้เองเนาะ
เนี่ยตรงสูงๆเนี่ยมองมองไปเห็นไฟ
โอ้
ตรงพญากูปรีน่ะมองเห็นเลย
มองเห็นเลยบ่
มองเห็นพญากูปรีตรงนี้
โอ้แสดงว่าไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
ไม่ไกล
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนเขื่อนพญากูปรีหมดเลยเนี่ย
นี่น่ะ
ตรงเนี้ย
เข้าไปเข้าไปได้มีทางเข้าไปถึงไหม
ครับ มันไปแต่ก่อนมันมีมันมีทางทางตรงนี้เลาะเลาะไปแล้วก็ออกไปตรงป่าไม้ตรงบ้านเสไป
โอ
แต่ก่อนน่ะแต่ตอนนี้เขาปลูกยางเขาปิดทางหมดแล้ว
้แต่ ปิดทางหมดแล้ว
ครับไม่มีไม่มีเส้นทางแล้วเขาปลูกยาง
ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นถ้ำหมดเลยเนาะทีนี้
ครับข้างบนก็จะเป็นหินโขด
เคยเคยขึ้นข้างบนได้ไหมขึ้นข้างบนเดินเดินได้ไหมข้างบนสุด
เดินได้เคยเคยไปอยู่แต่ตอนนี้มันมันรกมันแต่ก่อนเขาไม่ได้ปลูกกล้วยไม่ได้ปลูกอะไรแต่ก่อนมัน
อืม รก เออ
ที่เขาปลูกมันมันไม่ค่อยขึ้นเพราะมันเป็น หินดาน
หินดานเนาะ
หินดานหมดเลยข้างบนเนี่ย หินหินดานหมดเลย
อืม อ๋อแต่ว่าของพี่แดงนี่เห็นดีมากเลยแล้วก็เป็นดินที่มันเป็นหลุมเนาะ
ก็ ก็ ครับ
เป็นหลุมเป็นตะกระทะ
วันวันที่ปู่กำแสนมาก็ได้เห็นเห็นเจดีย์อยู่ตรงนี้แหละ
ปูคำเสนมา
ครับวันที่ปู่กำแสนมา
เห็นเห็น
เจดีย์เจดีย์ขึ้นตรงนี้แหละใหญ่มากเลย
อันนี้ฟันบ่
ไม่ฝันอันนี้ความจริงเลยวันที่ปู่กำแสนมามาได้สองวันมั้งผมมานั่งปกนี่
อืม อืม
แล้วก็ ผมก็แม่บ้านก็อยู่ข้างล่างผมก็เดินมาไหว้มาไหว้ปู่กำแสนเสร็จก็ค่ำๆประมาณประมาณค่ำกว่านี้หน่อยเพราะว่าผมมันมืดโผล่กว่านี้หน่อย
ครับ
ผมก็เดินมาจะลงไปหันมาหันมาตรงนี้แหละหันมาว่ามาดูว่าเทียนจุดไปตรงนี้
อืม
หันมาเจอปราสาทตรงนี้
ปราสาทอยู่นี่
มันเป็นเหมือน ปราสาทยายเงาอะไรตรงนั้นปราสาทตรง ตรงที่ว่า มีดอกไอ้ลำเจ๊กวันนั้นที่โดงน่ะ
อืม
ปราสาทคล้ายๆกันอย่างนั้นเลยผมก็เรียกแม่บ้านบอกเนี่ยเนี่ยเอาโทรศัพท์มาชะมาหน่อยโทรศัพท์มานี่หน่อยมันจะถ่าย พอเขามาถึงก็บอกเห็นอะไรไหมมองไปเห็นอะไรก็บอกเออใช่ใช่ปราสาทปราสาทเขาก็ เอาโทรศัพท์กดถ่ายกดถ่ายไปสามครั้งไม่ติด ก็อยู่พักหนึ่งก็ลาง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 หายไปเลย
หายไปเลยอ๋อ
ครับมันก็ไม่ไม่มืดประมาณประมาณนี้แหละความมืดน่ะไม่ไม่มืดมากอยู่ประมาณนี้แหละพอเห็นชัดมากเลยเพราะแม่บ้านเห็นเห็นกันสองคนก็เรียกเขามาดูผมก็ไปยืนดูตรงนั้นน่ะ
ครับ
ยืนดูก็มองมาเห็นปราสาทเนี่ยตรงหินนี่แหละเนี่ย พอพักหนึ่งพอมันลางลางหายไปก็มีต้นไม้เนี่ยแทนม
แทนที่อ๋อ
แต่จริงๆก็เป็นต้นไม้ต้นไม้อยู่งี้แล้วแต่ว่า
โอ้แต่ว่าในในในฝันเห็นเอ้ยไม่ใช่ฝันเห็นเห็นจริงๆเลย
ไม่ฝันจริงๆเลย ครับ
ตอนปู่คำแสนมา
ครับก็เห็นเป็นเป็นรูปปราสาทใหญ่มากเลยสูงสูงท่วมนี่เลยสูงต้นต้นไม้พอพักหนึ่งพอปราสาทลางลางลางหายก็เป็นต้นไม้เหมือนเดิมแต่ปกติผมก็ยังยังยังมองมาเป็นต้นไม้ทุกวันนะมองเห็นต้นไม้แต่วันนั้นน่ะไม่รู้เป็นไง
อ๋อ รูปปราสาทเลยอ๋อ ต้นไม้เหมือนเดิม เห็นปราสาท
เห็นเป็นปราสาทเลย
อ๋อแสดงว่า
ปราสาทเหมือนปราสาทยางเงาอะไรสักอย่างปราสาทปราสาทโบราณน่ะ
แสดงว่าปู่แสดงมารับตอนปู่เปิดเปิดโชคเปิดดวงบ่
ครับก็ไม่ผมก็ยังไปเล่าให้ภูมิเซียนฟัง ว่า มองเขาเขาก็ถามว่ามองมองอะไรเรียกกันดูอะไรก็บอกว่าเห็นปราสาทอยู่ตรงนี้
อืม
ฝั่งนี้เห็นปราสาทใหญ่ ใหญ่มากมันอยู่อยู่ในความสูงสูงกว่าต้นยางเพราะว่าผมอยู่ข้างล่างมันมองมาเห็นปราสาทเลย
ครับ อืม
พอพักหนึ่งมันก็
หายไป
ค่อยๆจางค่อยๆจางเหมือน เหมือนจางเหมือนลบออกอ่ะจาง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 แต่กดโทรศัพท์กดถ่ายไม่ติด
ครับ ไม่ติดอืม
ไม่ติดกดสามสี่ครั้งไม่ติดแชะ มาดูก็ไม่มีผมก็กดใหม่ก็ถ่ายใหม่ทีนี้ก็กดวิดีโอก็เหมือนเดิมมองอะไรไม่เห็นเป็นเป็นภาพดำไปเลยไม่มีไม่มีภาพไม่มีอะไรทั้งๆที่มันยังไม่มืดประมาณนี้แหละพอโผล่ครั้งนี้ ยังมองยังมองเห็นอยู่สว่างๆครั้งนี้แหละเพราะว่าผมกลับมาจากขายลอตเตอรี่ ปู่คำแสงเขามานั่งปลุกอยู่กับพี่คำช่วยพี่บุญช่วยแล้วก็
อืม อ๋อ
ไหว้เขาเสร็จผมก็ลงไปแม่บ้านเขาลงไปก่อนผมก็ คุยกับปู่คำแสงเสร็จผมก็จะลงไปช่วยเขาหุงข้าวหุงอะไรลงไป ได้ตรงนั้นนะผมก็หันมาหันมาแล้วก็เจอเลยเจอตรงเนี้ย
เจอตรงนี้เลยอ๋อ
เจอปราสาท อยู่ลักษณะอยู่อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยตรงหินหินกองกองขึ้นมาก็เหมือนเป็นรูปปราสาทเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นรูปปราสาทนะครับหินสามชั้นตั้ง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 มา
ครับสรุปแล้วเลขงวดนี้ก็พี่แนงชอบแค่
เก้าเจ็ดกับสี่หก
เก้าเจ็ดกับสี่หก
ครับ
ถ้าสามตัว
สามตัวผมเอาห้าห้าสี่หกกับ แปดแปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
ครับ สามตัว
อ๋อสามตัวอ่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่แนงมากนะครับหมดนี่ก็เฮงๆรวยๆนะครับ
ขึ้นมาสูงเลย
ขึ้นมาเลยเลขขึ้นเนาะเลขสูง
<laughs> ครับ
สี่หกนี่เลขอยู่บน
ครับแต่ว่าเห็นอยู่บนหิน
ขึ้นบนหินก็เลยเอามาขึ้น
ครับแต่เน้นผมเน้นสี่หกกับเจ็ดเก้ามูลนี้
ครับ ขึ้นไปขึ้นมาก็เห็นตัวเลขจริงๆด้วยสี่หกไหนตรงไหนเนาะเมื่อกี้นี่หายแล้วบ่
นี่
โอ้ยังอยู่ทำไมตัวใหญ่ขึ้นนะเมื่อกี้นี้เล็กกว่านี้นะ
เห็นชัดอยู่
ยังเห็นชัดอยู่อ่ะ
เพราะว่าจริงๆก็เห็นอยู่ตรงนี้แหละ
คุณผู้ชมเห็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่แอดเห็นสี่แล้วแหละแต่แต่มันจะมีเลขเล็กๆนี่อันหนึ่งนะตรงกลางเนี่ย
ครับแล้วแต่ใครจะมองเห็น
จะเห็นเนาะ อืม
ตรงนี้ถ้าเขาให้น่ะเขาจะให้คุณเห็นเลย
อืม
เคยผมขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่ผมก็ ถ่ายรูปถ่ายรูปตามหินเนี่ยเอาไปให้เขาดูเขาซื้อลอตเตอรี่ถูก
ถูกเลยเห็นเลย
ครับเพราะว่าเขาเห็นเลขไหนเขาก็ซื้อตามเลขนั้นแต่ก่อนผมถ่ายถ่ายมาวันพระผมก็มาถ่ายเอาไว้ถ่ายตรงนั้นถ่ายตรงนี้นี่ถ้าถ้าปกติผมจะมาถ่ายรูปอะไรแต่งวดนี้ผมไม่ได้มาถ่ายรูปเลยถ้าผมเห็นเลขตรงไหนฝันว่าเห็นเลขตรงไหนผมก็จะเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ถ่ายแล้วก็เอาไปให้ลูกค้าดู
อืม
ลูกค้าเขาจะมองเห็นเลขเอง
ครับเนาะ
ครับ
เอา เอฟ ซี ท่านใดเห็นก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อนะครับอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนาะ พี่แนงเนาะอ๋อสาธุ
อ๋อเลขมันนี่ตรงนี้ก็เป็นเลขเหมือนกัน
เลขค่อนข้างจะเยอะอ่ะเอาแค่สี่หกนี่แหละ
ครับ
ผมว่าน่าจะมาเลยนะครับ
มันดีอยู่
ฝันดีอยู่ครับอ่ะ
ฝันว่าลุงปูจันแกมาแกมาว่าแกจะมาแก้กรรมนี่ฝันดีอยู่
แล้วก็ขึ้นมาเลยจะลงไปได้นะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม
<laughs> ลงง่ายแต่ขึ้นน่ะยากลงมากลิ้งลงเลย
ต้องกระโดดลงละมั้งนี่เนาะ โอ้โห ตอนขึ้นนี่ง่ายมากเลย เอ็ด
<laughs> นี่มาลงตรงนี้มาง่ายนี่
ไหน
นี่ตรงนี้เป็นบันไดลงมา
โอ้เป็นบันไดใช่ไหมเนี่ย
เป็นบันไดอยู่ ตรงนี้เป็นบันไดเลย
ซูมกันตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวลงตรงนี้ก็ได้ที่เดิมมั้ง
เดินก็ได้ลงไหน
อ่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับอ่ะ
ลง
อย่างนี้รวยๆนะครับอ่ะ
เลข จริงๆเลขตามหินเนี่ยขึ้นหมดนะ
ขึ้นหมดเลยพี่เนงอ่ะซูมกันนะครับดูดูพี่เนงกับข้างบนน่ะสูง
เออ สู
พี่เนงลองยกมือหน่อยโอ้ยังไม่ถึงหรอครับสูง
สูง
สามชั้น
ต้องดูอืม
นะครับเห็นสวยงามมากฝันพี่แนงฝันว่ามีพระ หลายรูปเดินเข้ามา
ครับพระธุดงค์พระธุดงค์
พระธุดงค์เดินเข้ามาที่นี่หลายองค์แต่มีองค์หนึ่งที่เดินมาแล้วมาเขียนตัวเลขบนหิน ตรงนี้นะครับสามหกโอ้
สี่หก
สี่หกนะครับคุณผู้ชมเอ้ยเนาะเคลื่อนสี่หกนะครับคุณผู้ชมเขียนไว้สี่หกนะครับบนหินนี้ เป็นสี่หกพอมาก็เจอสี่หกจริงๆด้วยนะครับนี่สี่ นี่ก็หกเนาะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ อยู่ที่สวนพี่เน นะครับอยู่ที่ถ้ำพี่แนงนะครับโอเคครับแล้วติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม